สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีตุลในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเดือนแห่งความรัก ซึ่งโดยทั่วไปชาวตุลก็จะมีนิสัยที่เป็นคนอ่อนโยนสุภาพ รักความยุติธรรม แล้วก็มีลักษณะเป็นคนที่สันโดษ ไพ่ชุดแรก แปดถ้วย เจ็ดไม้เท้า The Devil ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปด เดือนแห่งความรักนี้ ชาวราศีตุลก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คุณก็จะผ่านพ้นปัญหาที่หนักอกหนักใจหรือคาราคาซังอยู่ ไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณได้ไพ่แปดถ้วยในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งแปดถ้วยมันเป็นลักษณะของคนที่เดินออกไปจากกลุ่มถ้วยที่มีทั้งตั้งอยู่แล้วก็ล้มอยู่ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ คนราศีตุลก็คงจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการงานเป็นอย่างมาก เพราะว่าคุณจะเจอเจอปัญหาเข้ามาหลายๆด้าน อาจจะเป็นเรื่องของการที่ต้องแข่งขันในหน้าที่การงานต่างๆ คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับพลังงานจากสิ่งเร้นลับ ซึ่งในบางท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภเข้ามาจากการที่ว่ามีลางสังหรณ์หรือว่ามีความฝันเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับต่างๆก็เป็นไปได้ ชุดที่สอง สี่ถ้วย King of Cup The Sun ในช่วงนี้คุณก็จะมีการได้พบเจอกับคนใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างมาก และในอีกทางหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโสดก็เหมือนกับการที่มีคนเข้ามาหลายๆคนพร้อมๆกัน ซึ่งคุณก็อาจจะต้องเลือกดูว่าคนใดมีลักษณะหรือว่ามีความคิดที่เหมือนเหมือนกับคุณ หรือในอีกทางหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของศีลเสมอกัน สำหรับส่วนตัวของคุณแล้วในช่วงระยะเวลาครึ่งหลังกุมภาพันธ์ก็ยังนับว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Cup ในตำแหน่งที่ห้า พร้อมกับ The Sun ในตำแหน่งที่หก ซึ่งมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มีจะกินมีจะใช้ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า คุณจะได้รับพลังงานดีๆ สำหรับการที่คุณจะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าในภาพ The Sun เนี่ยก็จะเป็นรูปของพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างแสงมายัง มนุษย์โลกตัวเล็กๆที่นั่งบนหลังม้าสีขาว ชุดที่สาม Page of Pentacles สิบเหรียญ The Emperor คุณมีเกณฑ์ที่จะอยากทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองคือมีความตั้งอกตั้งใจอย่างมากในการที่จะแสวงหาเงินทองเข้ามาแต่ไพ่ก็เหมือนกับจะติงๆเอาไว้ว่าทำอะไรก็ขอให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีแล้วก็ดูให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไร เพราะว่าตำแหน่งของ Page of Pentacles เนี่ยไปตกอยู่ตำแหน่งที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคเพราะว่าถ้าคุณไม่ระมัดระวังมันก็อาจจะทำเรื่องปวดเสียเวียนเกล้ามาสู่ตัวคุณ แต่อย่างไรก็ตามทิศทางหรือแนวโน้มของคุณเนี่ยมันจะไปสู่การประสบความสำเร็จซะมากกว่าเพราะว่าคุณได้ไพ่สิบเหรียญในตำแหน่งที่แปด แล้วก็ The Emperor ในตำแหน่งที่เก้าซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นออกมาว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินการทองซึ่งก็จะมีเงินไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างจะมากในระยะนี้ ตำแหน่งที่สิบ Queen of Swords เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณจะมีเรื่องมีราวที่จะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะขยับขยายหรือเดินไปข้างหน้าแต่อย่างไรก็ตามคุณก็คงต้อง อยู่บนพื้นฐานของความเที่ยงธรรมแล้วก็ ใช้สติตรึกตรองก่อนที่จะทำอะไรลงไปเพราะลักษณะของไพ่ใบนี้ Queen of Swords เนี่ยก็คือคนที่เหมือนกับ ตัดสินใจอะไรแล้วต้องทำแล้วอาจจะ ทำด้วยความมุ่งมั่นร้อนรน มันก็อาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ สรุปภาพรวมของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปด คุณก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณมีเกณฑ์จะได้ ริเริ่มทำงานใหม่ๆซึ่งมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จค่อนข้างจะดีสำหรับตัวคุณแต่ไพ่ก็ได้ติงๆเอาไว้ว่าในการที่จะตัดสินใจหรือว่าไปทำอะไรเนี่ยก็ขอให้คุณชั่งอกชั่งใจให้ดีแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบซะก่อน นอกจากนี้สำหรับเรื่องความรักแล้วคนโสดเนี่ยก็นับว่าเป็นคนที่เนื้อหอมมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมากซึ่งคุณก็คงต้องเลือกพิจารณาดู และการที่คุณได้ทั้งไพ่ The Sun ไพ่สิบเหรียญรวมถึง The Emperor แล้วก็มี King of Cups Queen of Swords ก็เป็นเครื่องหมายที่ว่าจะแสดงว่าคุณ มีเกณฑ์ชีวิตที่อยู่ในขาขึ้นเป็นอย่างมากในระยะนี้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้เห็นจากไพ่ได้แสดงออกมา ก็ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขในการใช้ชีวิต สิ่งใดที่เราเห็นจากไพ่แล้วเป็นเครื่องเตือน เหมือนกับว่าจะเกิดสิ่งร้ายๆขึ้นมา ก็ขอให้เราลองพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะส่งผลกระทบด้านลบต่อตัวเราอย่างไร เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงหรือป้องกันเสีย ชีวิตของคนเราก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงของกาลเวลา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงใดบุญกุศล หรือช่วงใดกรรมเวรที่เราสั่งสมกันมาจะแสดงผลออกมามากกว่า ซึ่งถ้าเป็นบุญกุศลเราก็จะมีความสุขความเจริญ ลื่นเริงล่าเริงได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กรรมเวรหรือเคราะห์กรรมตามเข้ามาสู่ตัวเรา เราก็จะเกิดความทุกข์ร้อนใจ หรือว่าเกิดเหตุอันไม่คาดคิดไม่พึงประสงค์ ดังนั้นก็ขอให้ เอฟ ซี มันเติมบุญเติมกุศล สร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเมื่อถึงคราวที่เคราะห์กรรมตามมาทัน สิ่งเหล่านี้ก็จะมาช่วยทุเลาเบาบาง ความรุนแรงของปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลเสริมสติแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมถอดรหัสเลขมงคลจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์ กันต่อไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะค้นดูพระคาถาเดิมๆ หรือการทำนายฝันที่ลงไว้ก็สามารถกลับย้อนไปดูในคลิปที่ทางช่องได้ลงไว้ได้เลยนะครับ สำหรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีมะเสงนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความโชคดี มีความสุข มีความเจริญเจริญเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ